สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับรถของ ซันซาวด์ดีไซน์ อีกหนึ่งคันครับ เมื่อวานนะครับเราโพสต์เป็นคลิปของรถคันนู้นครับ หนึ่งจุดเก้า นะ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ นี่เป็น Mazda ครับ ตัว BT50 แล้วก็แต่งเป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็นรถสองแถวนะครับ คันนี้ดังมากแล้วก็อย่างที่ซันบอกนะครับว่าถ้าไม่มีคันนี้นะครับ ไม่มีทางมีคันนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับซันกันครับว่า อ่ารถคันนี้นะแต่งอะไรไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับซันเลยดีกว่า ไปครับ นี่ครับ เป็น Mazda ครับ ตัว BT50 นะ คันนี้นี่ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ สีมองใกล้ๆสวยมากนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังคาแบบรถสองแถวนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กันกับซันแล้วครับ สวัสดีครับนี่แนะนำตัวอีกครั้งครับซัน
ครับสวัสดีครับ เอ่อซันซาวด์ดีไซน์ครับลาดกระบังครับ
ซันซาวด์ดีไซน์ลาดกระบังนะครับ ก็คือเป็นชื่อของร้านเครื่องเสียง
ใช่ครับ
นะครับ นี่ให้ดูรถคันนี้โหอลังมากอะ่ะ มีแท่นดีเจด้วย
มีแท่นดีเจเลยครับ
นะครับนี่จริงๆเห็นว่าออกเป็น เอ็ม วี หลายตัวมากอะ่ะ
ฮะ
เออมีออกของที่ไหนบ้างครับเผื่อใครจะเข้าไปติดตาม
ล่าสุดกล้องของพี่จ๊ะครับ
จ๊ะ อาร์สยามเพลงอะไรครับ
จ๊ะอา เพลงไม่แรดอยู่ยากครับ
ไม่แรดอยู่ยาก
ใช่ฮะ
ชื่อแรงมากอะนะ
ไม่แรดอยู่ยากครับ
<laughs> นะครับ มีหลายวิดีโอหลาย เอ็ม วี มากๆครับที่ผ่านมานะ
ครับผม
คันนี้นี่ภายนอกนี่ทำอะไรไปบ้างครับ
เอ่อมีแค่ลงล้อกับทำสีใหม่ครับ
ลงล้อก็ทำสีใหม่
ฮะ
สีนี่ทำที่ไหนมาครับ
โอโอเล่กาลาดครับ
โอเล่กาลาด อย่างนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
มันเป็นสีเอฟเฟกต์นะ
สีเอฟเฟกต์
ฟ้าน้ำเงินม่วง
ฟ้าน้ำเงินม่วงให้ดูนะครับ เห็นไหมฝั่งนี้เข้มๆนะครับ นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ไล่ไปในหนึ่งคันคืออย่างเงี้ยแค่ดูจากภาพนี่คือเห็นเห็นเป็นสามสีเลยนะ
สามสีครับ
แต่ไล่ตามสีของแดด
ใช่ครับไล่ตามสีเอฟเฟกต์
ของแสง นะครับ สวยมากอะ่ะ คันนี้นี่ก่อนหน้านี้ทำเป็นสีอะไรมาครับ
เป็นสีขาวเดิมโรงงานครับ
เป็นสีขาวเดิมโรงงาน แล้วล้อใส่เป็นขอบยี่สิบ
ใช่ครับบินเลด
ใหญ่มาก คือถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ยมองไปทีแรกก็จะนึกว่าเป็นขอบสิบแปดเพราะว่ารถดูค่อนข้างเตี้ยพอดีพอดี
ใช่ ซุ้มล้อมันใหญ่ด้วยครับ
เนาะโหซุ้มล้อของตัว BT50 ใหญ่มากจริงๆ
ใช่ครับใหญ่
ใส่ยี่สิบไปแล้วโอเคมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูไซส์ยางนะครับเผื่อใครอยากจะเล่นทรงนี้นะ ไซส์ยางเป็น สองห้าห้า สี่สิบ ยี่สิบ
อ่าล้อหน้าครับ
นะครับ นี่ล้อหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูล้อหลังนะ ล้อหลังนะครับเป็นสองแปดห้า สามห้ายี่สิบนะครับ เป็นยางโตโยด้วยนะครับ เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงใครอยากใส่ยี่สิบใส่ได้นะ
ได้
<laughs> แต่ราคาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็คันนี้สำหรับเครื่องเสียงชุดข้างหลังเนี่ย ระบบเป็นไงบ้างครับเนี่ยคันนี้
ก็เป็น mid low ครับผมสิบห้านิ้ว mid low สิบสองดอกก็โหลหนึ่งฮะ
โอ้โหสิบห้านิ้วนี่คือไอตัวนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เสียงออกมาเป็น mid low ก็คือเป็นเสียงกลางแบบมีเสียงร้องด้วย
กลางมีเสียงร้องด้วยครับ
แล้วก็เป็น sub ไปในตัว
เป็นเป็นซับไปในตัวครับ
อันนี้เราไม่มี sub แยกต่างหากใช่ไหม
ไม่มีครับ
อื
มีแค่นี้ครับที่เห็น
ม นะครับ คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ย เขาจะเล่นสิบห้านิ้วเป็น sub
ใช่ครับ
เป็นเสียงแบบเบสแบบบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม
ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันเหมือนประมาณว่าตัว mid low เนี่ย มันทำความถี่ได้สูงขึ้น
ได้สูงกว่าครับ
แล้วเสียงไม่แตก
เสียงก็ไม่แตกครับ
นะครับเสียดายมากๆที่เราทำเป็น YouTube เนาะ
ใช่
มันเปิดให้ฟังไม่ได้
เปิดให้ฟังไม่ได้
ผมเคยไปฟังรถคันนี้นะครับในระยะประมาณยี่สิบเมตร ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ นี่อันนี้ลงทั้งหมดกี่ดอกนะครับ
สิบสองดอกครับ
สิบสองดอก โอ้สิบห้านิ้วสิบสองดอกนะครับแล้วเสียงกลางด้านบนนี่เป็นกี่นิ้วครับ
แปดนิ้วครับ
แปดนิ้วกี่ดอกครับ
แปดนิ้วสิบหกดอก
แปดนิ้วอีกสิบหกดอก
ใช่
นะครับ นี่แล้วก็ที่เหลือก็เป็น tweeter
อันนี้ tweeter
นะครับมีด้านบน
อันนี้ mid high
อ๋ออันนี้คือเป็นเป็นอันนี้เหรอครับ
เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็น tweeter ครับ
อ่านี่เป็น tweeter
อันนี้ mid high
ข้างล่าง mid high
นี่ mid range
โอ้โอ้ใช้ทวิตใช้ตัวนี้เป็น mid range เลยเหรอ
ใช่ครับ
นะครับก็คืออันนี้จะให้เสียงย่านสูง
ใช่สูงครับ
แหลมสูงความถี่ที่สูงสูง
แหลมสูง ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอ่า mid high ก็คือเป็นความถี่ที่รองลงมา
ลองลงมา
ก็จะเป็นแบบเสียงผู้หญิงเสียงพวกอุปกรณ์แบบเครื่องสาย snare
อ่าฮะ snare ใช่ประมาณนั้น
อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงร้อง
ใช่เสียงร้องครับ
ชัดๆโอ้โหอันนี้เป็นกี่ทางเนี่ยหนึ่งทางสองทางสามทาง
ฮะแล้วก็ไปตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางร้อง
สี่ทาง ห้าทาง
เสียงกลางร้องฮะ
นะครับ
ห้าทาง
ห้าทางเราเคยเจอเป็น quad amp
ฮะ
อันนี้ต้องเรียกว่า five amp
<laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรปกติ quad amp นี่ก็ถือเป็นระบบใหญ่มาก
ฮะ
แต่อันนี้ต้องการแยกเสียงให้มันแบบ ให้มันออกมาแต่ละย่านความถี่
ให้มันครบ
นะครับ
ให้มันครบ
แล้วพอมันแบ่งอย่างนี้แต่ละตัวจะทำหน้าที่ของมันน้อยๆเนาะ
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
สุดยอด แล้วภายใต้ในตรงส่วนนี้มันมีอะไรไหมครับ
มีแบตครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าได้ได้
ก็ ไม่มากครับฝั่งละห้าลูก
โอ้โห
เอ้ย
อ๋อก็คือทำเป็นฐานของแบตไปเลย
เดี๋ยว
นะครับ
ปึ๊บ อันนี้ก่อน
เป็นที่เก็บเก็บเสือด้วย
อ๋อเมื่อวานเอาไปเผื่อ
<laughs> โอ้เดี๋ยวดูโอ้ ห้าลูกนี่คือมีทั้งอันนี้คือเป็นลูกที่เท่ากับรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
และอันนี้คือลูกใหญ่
แบต ใช่ครับ
โอ้โห
ก็มีเหมือนกันสองฝั่ง
แบบเดียวกันแบบนี้ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ด้วย
ใช่ ใช่เหมือนกันครับ
โอ้โหไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปิดก็ได้โอ้โห รวมแล้วมีแบตทั้งหมดกี่ลูกครับเนี่ย
สิบลูกครับ
สิบลูกหน้ารถด้วยปะ
หน้ารถหน้ารถอีกหนึ่งไม่นับ
ไม่นับเป็นสิบเอ็ดลูก
สิบเอ็ดลูก
โอ้โห อลังการมาก นะครับ และไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะ
เลเซอร์ครับผม
มีเลเซอร์ด้วย
อ่าเปิดได้
สร้างความบันเทิง
เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูทั้งคันเลยดีกว่า
อ๋อเห็นพื้นอันนี้พื้นเนี่ยคือมีไฟด้วยใช่ไหม
พื้นมีไฟครับ
โอ้ ปึ๊บ โหนี่มีอันนี้เป็นบูธดีเจเป็นแท่น mix เพลง
อ่า
นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูไฟกันดีกว่าว่าคันนี้พอเปิดไฟแล้วอลังการขนาดไหน
เอาใจวัยรุ่น
โอ้โห สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูพื้นครับพื้นก็มี
เอาวางไปก่อน
โหอันนี้ก็คือยังนั่งได้ปกติ
นั่งได้ปกติครับ
แล้วแอม power amp นี่เราใช้ประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
Power Amp ขับ mid low ก็ใช้สองตัวครับสิบห้านิ้ว
mid low คือสิบห้านิ้วเนี่ยเราใช้สองตัว
ใช่ใช่ครับ
ครับ
mid high ตัวหนึ่ง
แล้วก็
mid range ตัวหนึ่ง แล้วก็แหลมตัวหนึ่ง แล้วก็
อ๋อ
เราข้างก็คือเป็นแปดนิ้วครับอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ อ๋อก็คือ
แยกไปเลยครับ
แปดนิ้วหนึ่งตัว อ่ะอันนี้หนึ่งตัว
ใช่
นี่หนึ่งตัวนู่นหนึ่งตัว
ใช่ครับ
แต่สำหรับตัวสิบห้านิ้วเนี่ยเราใช้ทั้งหมดสองตัว
ใช้สองตัว ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูแอมหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ว่าโอ้ แอมหนึ่งตัวนี่มันขับลำโพงได้เยอะมากเลยนะ
ได้เยอะ อยู่หลังเบาะ
อันนี้อันนี้คือเป็นภายใน
ไหนๆก็เดิมๆครับเน้นเดิมๆไว้ขับไปต่างจังหวัด
นะครับ
เพราะว่ามันต้องใช้รถอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อไว้นี่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ ก็ไม่เยอะนะ แอมแอมตัวนี้สองตัวอันนี้คือขับตัวสิบห้านิ้ว
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่คือขับตัวเสียงกลางทั้งหมด
ใช่ครับอยู่ใต้เบาะฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
อ๋อมีใต้เบาะอีก
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ว่ามองอาจจะไม่ค่อย
อันนี้คือ driver ใช่ไหมตัวตัว
มันอยู่
boost
ใช่ครับ ลาย driver ฮะ
ลาย driver นะครับ ก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากนะ
ฮะ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับข้างหน้าก็จะมีเป็นตัววิทยุนะครับ แล้วก็จะมีเป็น preamp
ใช่แล้ว crossover อยู่ข้างล่าง
มี cross อีก preamp นี่ใช้สองตัวเลยครับ
ใช่ครับผม
มี cross ใต้เบาะอีก ดูเครื่องดีกว่าว่าอ่าสำหรับแบตเยอะขนาดนี้เนี่ยต้อง modify เครื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อ่า
นะครับ
ไป
นี่สติกเกอร์นะครับ ซันซาวด์ดีไซน์ นั่นไง
เห็นโพนี่ผมไหม
มีโคนี่ด้วย
<laughs> มีโพนี่ด้วย
<laughs> โอ้ยสวยสวย เฮ้ยคนนี้สวยไป paint ที่ไหนมาครับ
เออมีช่าง paint ส่วนตัว
ช่าง paint ส่วนตัวบอกได้นะเผื่อเขาจะรับงาน
<laughs> นาเจี๊ยบบางทรายเลย
ใครนะครับ
นาเจี๊ยบครับนาเจี๊ยบ
นาเจี๊ยบบางทรายนะครับหรือว่าจะสอบถามที่พี่ซันก็ได้เดี๋ยวพี่ซันบอกนะ
อ่า ได้
อันนี้ก็คือเขา paint ด้วยเหมือนกันใช่ป่ะ
เพ้นให้ครับ
เป็น ซันซาวด์ดีไซน์ นะครับ สวยงาม อ๋อ แล้วเราก็เก็บของ paint ด้านในหมดเลยอ่ะ
ฮะ แต่อาจจะเละๆนิดนึงเพราะว่าโดนน้ำฉีดอะไรเงี้ย
อ๋อ นะครับ ก็ห้องเครื่องยังคงความเดิมไว้แต่เรามีโมตรงนี้
ใช่ครับ เพิ่มได
ไดทั้งหมดกี่ลูกครับเนี่ย
ไดเดิมโมครับ
ไดเดิมโม
ไดเดิมเปลี่ยนไส้เป็นมาร์ทครับ
อ๋อ ก็คือทุกทุกตัวเนี่ย
ตัวเนี้ย
อ๋อ ตัวนี้คือไดเดิม
ใช่ครับ
อันนี้คือตำแหน่งเดิมของมันเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไดเดิมโมตัวหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เพิ่มไดอีกสองตัว
เป็นทีด้าสองตัว
อ๋อ เป็นไดทีได้อีกสองตัว อันนี้มันกี่แอมป์ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
โอ้ ตัวละร้อยสี่สิบ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้โมแล้วก็เป็นร้อยห้าสิบแอมป์ใช้ได้ทั้งหมดสามตัว
สามตัว
นะครับ และอย่างนี้เครื่องยนต์เราต้องตกแต่งอะไรมันไหม
เดิมสนิทครับ
แล้วมันไหวใช่ไหมเวลามันแบกกำลังของตัวไดตัวนี้อีกสองสามตัว
มันใช้สวิตช์ปิดเปิดครับ
อ๋อ พอชาร์จเต็มเราก็ปิด
ใช่ครับ
นะฮะ
ส่วนมากมันชาร์จเต็มมันก็ตัดให้อยู่แล้ว
อ๋อ มันตัดอัตโนมัติใช่ไหมครับ
เวลาเราขับไปเดินทางไกลเราก็ปิดไปก็ได้ครับ
อืม แล้วอันนี้ก็คือเราก็ ตีท่อขึ้นมาใหม่
ใช่ฮะ
นะครับ เป็นท่อตันเลส แล้วก็อันนี้เป็นท่อตัวท่อของอินเตอร์ป่ะครับ
ใช่ครับท่ออินเตอร์
แต่ก็อินเตอร์ใช้เป็นอินเตอร์เดิม
เดิมทุกอย่างครับ
นะครับ โอ้ ถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่เปิดเครื่องเสียง เราก็ไม่เปิดตัว ได
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราก็ให้มันมันหมุนแต่มันหมุนฟรีใช่ป่ะ
ใช่ครับหมุนฟรีครับ เวลามันเปิดไดมันก็จะฉุดเครื่องลงมาอีกหน่อย
ใช่ไหมนิดนิดนึง
นิดนึง
นะครับก็อันนี้นะ อันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูรถเครื่องเสียงบ้างนะครับ
<laughs> ดูรถเครื่องเสียง
โห ถือว่าเป็นรถเครื่องเสียงคันแรกที่แบบเต็มๆของเราเลยนะสำหรับคันนี้ สวยงามมาก แล้วคันนี้เก่าจะทำอะไรเพิ่มเติมครับ
น่าจะยังครับ
น่าจะยังทำไปเยอะอยู่นะรอบนี้
อนาคตก็น่าจะมีพวกเก็บห้องเครื่องครับอยากให้มันโล่ง
อ๋อ เออ ไม่ค่อยเห็นนะสำหรับ BT50 เก็บห้องเครื่องนะครับ
ไม่มี หายากอยู่ครับมีไม่กี่คัน
ใช่ใช่ แล้วสำหรับใครที่สนใจที่จะใช้บริการของรถคันนี้ รถคันนี้เนี่ยใช้บริการประมาณไหนบ้าง
ประมาณไหนมั่งแห่งานบวชงานแต่งครับโทรเรียกได้เลยครับ
แห่ งานบวชงานแต่งเอ็ม
ใช่ครับ
วี
เอ็ม วี ได้ <laughs> มาเลย
แต่ไม่เหมาใช่ปะ
ไม่เหมาครับถ้ามานำเที่ยวไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ
นะครับ นี่ก็สามารถติดตามได้ที่
ซันซาวด์ดีไซน์ลาดกระบังครับ
นะครับ เป็นเพจของ ซันซาวด์ดีไซน์ลาดกระบัง
ใช่ใช่
นะครับ โอเค ก็ตามนั้น แล้วก็อย่าลืมใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้ายังไม่ดูคลิปของเมื่อวานนะครับ กลับไปดูได้นะครับ ในคลิปของรถ หนึ่งจุดเก้า คันข้างหลัง
หนึ่งจุดเก้า
นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ เห็นว่าพี่ซันดูเสื้อไอมิส
ไอมีด
นี่เสื้อไอมิสนี่ทำตุ๊กตาน้ำหอมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ โหเพียบเลยอะ มีหลายแบบ
มีหลายแบบครับ
นะครับ อันนี้ก็ทักเข้าไปที่เพจของ ซันซาวด์ดีไซน์ ได้ หรือว่าเป็นเพจของ ไอมิส อีกทีหนึ่งด้วย
เป็นไอมิดก็ได้ครับหรือว่า เอส แอนด์ เอ็ม Doll ก็ได้ครับ
เอส แอนด์ เอ็ม Doll
ใช่ครับ
นะครับ โอเค
ขายตุ๊กตาน้ำหอม
นี่ ได้อะไรเยอะเลย โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณพี่ซันครับ
<laughs> ครับผม
นะที่ให้มาดูรถทั้งสองคัน แล้วก็ มาเห็นด้วยเป็นมีตุ๊กตาน้ำหอมสำหรับใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือก็สั่งซื้อได้ นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ สวยงามสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับทางนั้นเดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ